ใหม่ เครื่องอัดฟางคูโบต้ารุ่น HB135 สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้าขนาด 24-50 แรงม้า อัดฟางแน่น ก้อนตรง ไม่หลุดร่วง เหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพ พร้อมตอบสนองงานอัดฟางระดับมืออาชีพ ก้อนฟางตรงสวย มีคุณภาพ ด้วยระบบ High Speed Plunger ที่มีจังหวะกระทุ้งฟางเร็วถึง 93 ครั้งต่อนาที พร้อมออกแบบให้ตำแหน่งของเชือกมัดฟางมีความสมมาตรมากขึ้น ทำให้ได้ก้อนฟางที่แน่น ตรง สวย และไม่หลุดร่วง อีกทั้งสามารถเลือกปรับขนาดความยาวของก้อนฟางได้สูงสุด 1.2 เมตร ทำให้ได้น้ำหนักก้อนฟางมากขึ้น ช่วยลดเวลาในการทำงาน โดยมีความเร็วในการทำงานสูงสุด 7 ไร่ต่อชั่วโมง ทำงานเต็มประสิทธิภาพ ออกแบบชุดติดตั้งเครื่องอัดฟางกับแทรกเตอร์ใหม่ โดยดีไซน์ให้มีจุดเชื่อมต่อ 2 จุด ลักษณะเป็นรูปตัว U ทำให้ทำงานได้คล่องตัว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นดังนี้ วงเลี้ยวแคบยิ่งขึ้น สามารถเลี้ยวได้แคบสูงสุด 4.9 เมตร สามารถข้ามคันนาได้สูงสุด 50 เซนติเมตร ช่วยลดข้อจำกัดในการทำงาน น้ำหนักเบาเพียง 980 กิโลกรัม จึงทำงานได้ทุกพื้นที่ ทุกฤดูกาล ลดปัญหาในการติดหล่ม และจากการออกแบบเพื่อใช้งานกับแทรกเตอร์คูโบต้าโดยเฉพาะ จึงไม่กินแรงเครื่องยนต์ ส่งผลให้ประหยัดน้ำมัน โดยมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเพียง 0.5 ลิตรต่อไร่ สะดวกสบาย สามารถเปลี่ยนโหมดการทำงานของเครื่องอัดฟาง ระหว่างโหมดทำงานและโหมดเดินทางได้ง่ายยิ่งขึ้น เพียงแค่กระตุกเชือก โดยไม่ต้องใช้ตัวหยุดล้อ พร้อมออกแบบช่องเปิดสำหรับการปรับตั้งชุดมัดฟางให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิม ช่วยให้บำรุงรักษาได้ง่ายยิ่งขึ้น ใหม่ เครื่องอัดฟางคูโบต้ารุ่น HB135 สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้าขนาด 24-50 แรงม้า อัดฟางแน่น ก้อนตรง ไม่หลุดร่วง คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต